ทีนี้ก็เลยเอามูละโลดกิมคี
อ่า
แล้วเรื่องอะไรเนี่ย
เลิกกันเนี่ย
เรื่องอะไรเนาะ
อืมเอาชีพแหละ
ชิปแหละ วิ่งกันหรอรถเทบ
เลยปะ
รถชิปเหรอ
วิญญาสูถือ
วิ่งกันละ
เนี่ยสู้เลย
เนี่ยสู้แหละ
ไม่สเบะ
สิบเอ็ด
จะเบียดคุณปลาวันเนี่ย
บ้าน
ครับไปกันไม่กี่คนนะครับวันนี้
โลบอเนี่ย ปูเนี่ยรู้แน่ๆหมอสักกัน
สวัสดีครับวันนี้เราจะไปงานแต่งกันนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ไปกันไม่กี่คนครับ พักไทยกล้องหน่อยครับ
พ่อชูบัวเลยรอเลยกับโบที่เนี่ย
อ่าตอนนี้เรามาถึง ชุมชนนะครับที่พักจากชุมชนของเรา โอ้โห บ้านกะริกีครับ อากาศยามเช้า สดใสดีครับ ก็จะทยอยเจอ หลายบ้านครับ ตลอดก็เนี่ย ดอยก็สูงครับตอนนี้
ลาลีเนี่ยแต่เนี่ยลาลีว่าไง
ถ้าเรือ ทางก็หดพอๆกันครับ เข้าไร่ก็เริ่มเหลืองนะครับ ทางหดจริงๆครับต้องใช้โฟร์วีเดียวครับช่วงนี้ การเดินทางของพวกเรา นี้นะครับก็จะเป็น ทะเลหมอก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  โอ้ได้ครับ
ว้าว
ว้าวเออไปพี่
ว้าว ว้าว
อธิบายว่าเดี๋ยวเราพี่แกเหรอ
นี่เลย
ได้ว่า จะจะเช้าครับยามสบาย เย็นครับ วันดีครับวันนี้ อ่าวันนี้ เปิดไง จะได้แบบมันปลอดทีเดียวไหม วิวของทางสวยงาม
แบบนี้
ตอนนี้แจกหน้ากากกันอยู่ครับเพื่อเป็นการป้องกัน โรคระบาด แจกหน้ากากกันอยู่ครับ <laughs> เจ้าบ่าวของเราครับ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
เต้นเนาะ เจ้าบ่าวของเราวันนี้ครับ <laughs> ขึ้น โอเค ที่ไหนครับ
เมื่อกี้
ของที่ไหนพี่เนี่ย ได้เนี่ย
เรากินเมื่อกี้
เรากินเมื่อกี้ ที่เราจะไปเลย
แต่แต่ว่า
<laughs>
แต่เล่นโทรศัพท์แต่มันถามมา ว่ากันว่าโทรศัพท์ที่
โอเคครับตอนนี้เรา ได้มาถึงนะครับ ถึง จุดหมายนะครับวันนี้ จากไรอะเนาะ ถึงนะครับ
มาแต่ละเต้เลย
แล้ว บ้านแม่ขีน้อยครับแม่ขิดน้อยเรากินอีกทีครับผม เปิด เปิดให้เราเข้าไปอยู่ครับตอนนี้
เปิดด่านี่แหละ
เข้าไปได้ครับ <laughs> สิทธิพิเศษนะครับ แต่ต้องอยู่ใน ระยะ
ปัญญา
ไม่กินไม่กิน
แต่ที่มันแมกโลกันนะแมกโลอ่ะ
นี่จ้ะ กินเลย
ได้กินอีกเรื่องนะ
มาโลนึง
ตอนนี้นะ จุดนู้นนะครับ ทำกับข้าวครับ
แต่ว่าอะไรกูแล้ว
โอ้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 
มา
เออมันก็หล่อเติบละ สับสนเลย มาติดเหลือแบบนี้แต่เนี่ยเคยละ
หรอ อ่ามาถึงครับตอนนี้ ดอกกี้เมื่อกี้ แต่กระเต้อย่างเราละ
จ้าจ้าจ้าอะไร
จ้าละ
จ้าจ้า นอนลีนอนลี
<laughs> ได้ไกลใกล้มาใกล้ๆมันนะเท่าไง
จ้าจ้า
นี่นะครับ เจ้าสาวคนนี้ใช่ไหม เจ้าบ่าวเจ้าสาวครับตอนนี้ครับ เรามาถึงจุดหมายแล้ว เรากำลังจะไปกินลาบกันครับ เรากำลังจะ
มากรูดใบมากรูด
ใบมะกรูดเต็มรถเลย กินลาบกันครับ คุณทำกับข้าวอยู่ครับอันนี้ ได้
มาดิ
เออเลียที่นี่ก็ตัวนะ
ไม่ได้ละ
การแนะนำมันค่าค่าอย่างนี้
อาจจะแนะนำเสีย
แนะนำสิ
ล่ามาอะไร
อันนี้เป็นทีมแม่ครัวนะครับ เราจะ ท่านมองอะไร ทีมแม่ครัวนะครับ กำลัง
มาบ้ามามุนา
เนี่ยบ้ามาเนี่ย
บ้ามามุนาคือที่เป็นก็นั่นเล่นที่กัน
บ้ากะ นี่ มี หลายอย่างครับ ถึงไม่มีนะแต่งงานเลยกับเก่าเอง ไป มีน้ำน้ำแข็งนะครับ
อาตันเลยกันนะอันนี้
เนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อไป
แล้วนะต่อต่อ
เล่นมาได้ที่ไหนที่ไหน
พ่อจ้าบาทนะ
นี่ ไกด์ของเรากำลังพาไปที่ ทำกับข้าวอยู่ครับ
อ่าที่ไม่ไกลมากมัน
ด้วยกันรอ
เก็บซื้อนั่นเราโต
มีเชฟหลายๆท่านนะครับ กำลังทำ
เออเออเลย 这几个，เออ
ฮะ
เว้ย
那就
โอเคนะ
嗯嗯，啊，这呃这这呢，把家家里嘛的老的。
อ่ะ เอาต่อ
มามา
ไปประกันเลย
แกงเขียวหวานครับ พ่อเราจ้อย พ่อกันเหรอ
เออ
วัชระ
这个，嗯，我太他们那里，
วัชระ
มาเหรอ
他เขาเลยเขาเจ็บ
ผมมา
น่าเหรอมากันเหรอ
มากับพายสักพากับพาย
น้ำ กับเขาน่ะ
เออ
อ๋อ
อากาศบี
อากาศ
อ๋อ
เขาแกว่าละ
แกเขียวหวานหน่อยฮะเนาะ
เดี๋ยวนะเออแกแกว่าจะแต่พอเชื่อว่ามันเลย
นี่
แต่แต่สุดแล้วเชื่ออย่างนี้มั้ง
มาไว้เช่ไม่จะสนุก
เออยังไงแค่ว่าเธอทางเงากี่เลย นี่จอดแต่ทันที เออกว่าเราวันนอนแล้วทีวีพูดทีทีวีเราก็
เราล่มมาแล้ว
แล้วมาทุลังที่อะไรล่ะนะจ๊ะ
เออ เออแท้เด้เว้ย เดี๋ยวนะ
แล้ว
ซุปเปอร์แมนกันด้วยนะ
ฟัก
ใช่ไหมอ่ะแล้วมูลกิมุคียาโอ้ยแล้วซุปเปอร์แมนเยอะเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้
ซุปเปอร์แมนว่ะ
ฮะ
อืม
ดีไลน์นะอ๋อ โอเคครับเราพาไปทั่วแล้วครับตอนนี้ครับ หลังจากนี้เราจะ ขึ้นไปที่โบสถ์นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่
แต่ใครเยอะแก๊สแก๊สรอด
ไป เออ
เดินเลยอ่ะ
ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ ตอนนี้เรา เรียบร้อยแล้วเราจะรอ กินข้าวก่อนถือว่าจะขึ้นไปก่อน นี่ <laughs> ครับ โอเคครับเราจะขึ้นไปครับสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับขบวนของเรากำลังใกล้พร้อมนะครับ เก็บเก็บผ้าเสื้อพวก <laughs> ขบวนของเรากำลังจะเริ่มเดินทางนะครับ มี ช่างช่างภาพคนสวยครับ <laughs> ขบวนกำลังเคลื่อนย้ายครับตอนนี้ จะเข้าสู่พิธีวิวาทนะครับที่โบสถ์นะครับทำ
อยู่มอง
เสียเตตอเสกอกัวโชเนาะ นี่ซอกลือท่านว่าว่าว่ากันย้อนในอุดการเวบะเนาะก็บอกดอสสมูตีสกุเนาะก็บอกอุดอสสมู อาตมาเสลอซะเนาะเนกามีลอครีเนกาก็บอกวิเชตเนกามีลอ ก็แก้วกว่าโคโพพุทธมู
อันนี้กำลังจะเข้าสู่พิธีครับเรากำลังจะ ขึ้นไปนั่งข้างบนนะฮะ
没说给他过来了，去哪了？你不啊，说
นี่
加到这个呢，
ผู้ใหญ่บ้านของเราครับ
啊，这个呢，
ผู้ที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับ
这去哪里吧？喏，去这不了了喏，
เสที่บ้าน
喏，跑了到了去了，去哪里？怎么样呢？我的老去哪里啊？我的呢，老我去哪里？喏，把啥个了老多吧喏，你去这个的靠，记到的呢，一年到喏，去哪里老母嘞？喏，快开。 บะมือบะเป เลปว่าเนาะ เลปว่าเลบาอยู่โพกันนี่เวดาดอบูทอ บูดอ เนาะซะแทไปเลปูฮอโคอีอลอคีเรียเรียโกลนี่เนาะเนาะ ก็ก็ บาทุพาผู้กอที่มอเนาะ สิบลุนากสวะเลตนีใหญ่นี่ลอซอดาตาเลเวดา กว่าเดปเฮสุตญอ เลตนีใหญ่เลมีดามีตาติตา
อีนเง โอเนลทา บา ส เนาะปอ ลิพันหิขาชื่อใจ 那个就给哈人话，到那个就叫那个跟那个路，到那个做叫嘛叫，还把个把开没给，然后把没去没给，你你说是，แต่ส่วนนี้เราผมมีความมาเจอตาคือตัวจะมาเจอจะโจ้ในเต่ามูเนี่ยเนี่ย แม่เออเราจะได้เนาะ
แค่นี้ตอนนี้พิธีกรรมเสร็จแล้วนะครับ เสร็จสิ้นพิธีกรรมนะครับ เราร่วมถ่ายรูปกันนะครับตอนนี้
แล้วตามเรือนะทีนี้
ตับด้วยเสียเท่าไหร่เท่าไหร่
နလီဝနေမလာလေပါ
ก็เสร็จภารกิจในวันนี้แล้วนะครับ งานแต่งนะครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เรากำลังจะ แยกย้ายกันไปรับประทานอาหารนะครับ รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะ กลับบ้านครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ตามช่องของเราครับ หวังว่าเราจะได้พบ กันอีกนะครับ สวัสดีครับ เป็น ช่วงเวลารับประทานอาหารนะพี่ตรงนี้ เรากำลังจะรับประทานอาหารนะครับ มีลาบครับ ลาบสุกลาบดิบแกงเขียวหวานนะครับ กะเพรา แค่นี้ก่อนนะครับ เออเล่ บ๊ายบาย